Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดพยัญชนะควบกล้ำกันค่ะ หนูจำกันได้ไหมคะว่าพยัญชนะควบกล้ำนั้นมีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีสามตัว มีรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนใช่ไหมคะ ถ้าทั้งสามตัวนี้เขาตามพยัญชนะตัวอื่น เขาตามหลังนะคะ เขาคือพยัญชนะควบกล้ำ เขาจะออกเสียงไปพร้อมกับพยัญชนะตัวนั้นเลยใช่ไหมลูก เอาละค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดในชุดที่หนึ่งกันเลย มาดูซิว่าแบบฝึกหัดนั้นเขาให้หนูทำอะไรนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาแบบฝึกหัดของหนูใช่ไหมคะ อันนี้แบบฝึกหัดนี้นะคะก็คือเป็นแบบฝึกหัดอักษรควบกล้ำรอเรือนะคะ ตัวรอเนาะ อันนี้เขาให้นักเรียนทำอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนแก้ไขคำให้ถูกต้อง และนำไปเติมลงตามพยัญชนะต้นที่กำหนดใช่ไหมลูก เรามาดูซิว่าภาพนี้เขาแทนพยัญชนะต้นตัวอะไรเอ่ย คอควายใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นตัวข้างหน้าก็คือคอควาย เอาละค่ะ แล้วก็ภาพต่อมา อันนี้ก็คือพอพานใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นตัวแรกคือพอพาน ที่รอเรือจะตามหลังนะลูกนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือขอไข่ใช่ไหมคะ หนูเขียนข้างๆภาพเลยนะคะ เขียนพยัญชนะต้นข้างๆภาพก่อนเนาะ เมื่อหนูเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูอ่านตามครูก่อนนะลูกนะ ก่อนที่หนูจะนำคำไปเลือกเติมตามภาพแต่ละภาพนะคะ มาอ่านคำที่หนึ่งไปกับครูเลยนะคะ ให้หนูอ่านตามครูเลยนะลูกนะ คำนี้อ่านว่า ครู ครู นะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ สะกดตามครูนะคะ คอ รอ อู ครู คอ รอ อู ครู ครู นะคะ อันนี้อ่านว่าครู ครูก็คือคุณครูนั่นเอง เขียนแบบนี้นะลูกนะ สระอูอยู่ข้างล่างของรอเรือนะคะ คำที่สอง คำต่อมาอ่านว่า ครุ ขระ ครุ ขระ ให้หนูสะกดตามครูนะคะ ขอ รอ อุ ครุ ขอ รอ อุ ครุ ขอ รอ อะ ขระ ขอ รอ อะ ขระ อีกรอบค่ะ ขอ รอ อุ ครุ ขอ รอ อะ ขระ ครุ ขระ ครุขระ ขรุขระนั่นเองนะคะ ก็คือผิวที่ขรุขระนั่นเองเนาะที่ไม่เรียบนะคะ ต่อไปคำถัดมาค่ะคำนี้อ่านว่า พร้าว พร้าว ให้หนูสะกดตามครูเลยนะคะ พอรอ อาวอพราว พราวไม่โท พร้าว พอรอ อาวอพราว พราวไม่โท พร้าว พร้าวนะคะ มะพร้าว อำเภอพร้าว เขียนแบบนี้นะลูกนะ มาดูคำถัดมาค่ะ คำนี้อ่านว่า ครู ครู ให้หนูสะกดตามครูนะลูกนะ คอรออู ครู ครู ไม่เอก ครู คอรออู ครู ครู ไม่เอก ครู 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 ก็คือสักครู่แบบนี้ค่ะอ่าต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำนี้อ่านว่า ครัว ครัวนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ ให้หนูสะกดตามครูนะลูกนะ คอรออัว ครัว คอรออัว ครัว ครัว ครัวก็คือห้องครัว ครอบครัวนะคะ เขียนแบบนี้นั่นเองนะลูกนะอ่ามาอ่านคำที่หนึ่งไปกับครูอีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ครู ครู ครุขระ ครุขระ พร้าว พร้าว ครู ครู ครัว ครัว เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วเรามาเลือกเติมกันเลยค่ะอ่ามาดูคำที่หนึ่งพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งคืออะไรเอ่ยคอควายใช่ไหมคะแล้วก็มีรอเรือตามหลังคอควายอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หนูก็นำคำนี้มาใส่นี่นะคะหนูก็เขียนไปเลยคำที่หนึ่งก็คือคำว่าครูหนูก็เขียนไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่าคำนี้อ่านว่าครูพอหนูเขียนเสร็จแล้วหนูก็ติ๊กถูกไว้เลยต่อไปคำที่สอง ครุขระครุขระ พยัญชนะต้นตัวแรกคือตัวอะไรคะขอไข่ใช่ไหมคะขอไข่อยู่ไหนขอไข่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะหนูก็เขียนไปเลยครุขะหนูไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกนะลูกนะหนูก็เขียนคำว่าครุขะไปเลยต่อกันไปเลยนะคะ ขอรออุครุแล้วก็ ขอ รอ อะ ขระนะคะ ครุขระ พอหนูเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะ ต่อไปคำถัดมาคำว่าพร้าวคำว่าพร้าวพยัญชนะต้นตัวแรกคืออะไรเอ่ยพอพานใช่ไหมคะพอพานอยู่ไหนพอพานอยู่ที่นี่นะคะอันนี้หนูก็เขียนไปเลยพร้าว ตรงนี้นะคะ พอ รอ อา วอพราวพราวไม่โทพร้าวนั่นเองนะคะเมื่อหนูเขียนเสร็จแล้วหนูก็ติ๊กถูกไว้เลย ต่อไปคำถัดมาคำว่าครูครูพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือคอควายคอควายอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะคำว่าครู เขียนคอควายรอเรือสระอูคอรออูครูไม่เอก ครูนั่นเองนะคะครูคำถัดมาคำสุดท้าย ครัวพยัญชนะต้นตัวแรกคืออะไรเอ่ยคอควายอีกแล้วค่ะคำว่าครัวนะคะหนูก็เขียนไปเลยคำว่าครัวนะลูกนะ หนูเขียนให้ ให้อย่าเกินช่องเหมือนครูนะลูกนะเวลาหนูเขียนให้มันอยู่ในช่องนะคะอ่าเรามาดูกันเลยค่ะคอควายได้คำว่าอะไรบ้างคะคำว่า ครู ครู ครัว ครู ครู ครัวนั่นเองนะคะต่อไปพอพานได้คำว่าอะไรคะคำว่าพร้าวพร้าวนั่นเองต่อไปขอไข่ค่ะคำว่าครุขระ ครุขระนั่นเองนะคะเอาละค่ะเมื่อหนูทำแบบฝึกหัดในชุดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วหนูระบายสีให้สวยๆนะคะก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดในชุดถัดไปค่ะ และนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดในชุดถัดมาของหนูนั่นเองนะคะเหมือนเดิมค่ะให้หนูนำคำแต่ละคำนั้นไปเลือกเติม ให้ตรงกับพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะพยัญชนะต้นตัวแรกภาพที่หนึ่งแทนตัวอะไรคะคอควายใช่ไหมลูกหนูเขียนพยัญชนะข้างๆภาพก่อนนะคะต่อไปตรงนี้ปอปลาใช่ไหมคะพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือปอปลาเรามาดูกันซิว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดอักษรควบกล้ำลอลิงแล้วนะคะลอลิงเนาะอ่ะคำที่หนึ่งให้หนูอ่านตามครูนะลูกนะคำนี้อ่านว่าใคร ใครนะคะให้หนูสะกดตามครูนะคะ คอลอไอใคร ใคร ใครก็คือเหงื่อใครนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าปลา ปลาให้หนูสะกดตามครูค่ะ ปลออาปลา ปลออาปลานะคะปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะต่อไปคำถัดมาค่ะคำนี้อ่านว่าแปล แปล สะกดแบบนี้ค่ะ ปลอแอแปล ปลอแอ แปล แปลนะคะ ก็คือการแปลภาษานั่นเองเนาะ มาดูคำสุดท้ายกันเลยค่ะ คำสุดท้ายก็คือคำว่า คลุก คลุกนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ คอลออุกอ คลุก คอลออุกอ คลุก คลุกนะคะเอาละค่ะ ทีนี้เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วให้หนูนำคำแต่ละคำไปเลือกเติมให้ถูกต้องนะคะ หนูต้องดูพยัญชนะต้นว่าเขาคือตัวอะไรนะคะ คำที่หนึ่งตัวอะไรเอ่ยนำหน้า คอควายนำหน้านะคะ เราก็นำคำนี้มาใส่ตรงที่คอควายเลยค่ะ ใส่ไปเลย คำว่าใครนั่นเองเนาะ สระไอ คอควาย แล้วก็ตามด้วยลอลิงนะคะ คำว่าใคร ต่อไปคำที่สอง ปลา ปลาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ปอปลานำหน้าใช่ไหมคะ หนูก็มาใส่เลยค่ะ ปลา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปลออาปลา นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าแปล แปลตัวอะไรอยู่ข้างหน้าคะ พยัญชนะอะไรเอ่ย ปอปลานะคะ หนูก็นำมาใส่เลยค่ะ แปลนะคะ แบบนี้เลยนะคะลูก เอาละค่ะ เมื่อหนูใส่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเหลือนี่อีกหนึ่งคำใช่ไหมคะ คำว่าคลุก คำว่าคลุกพยัญชนะต้นตัวแรกคืออะไรคะ พยัญชนะต้นตัวแรกก็คือคอควายใช่ไหมลูก หนูก็มาใส่เลยค่ะ คำว่าคลุก ใส่ให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้สวยๆนะลูกนะ เขียนให้สวยกว่าของครูเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูซิว่าคอควายได้คำว่าอะไรบ้าง ได้คำว่าใคร ใคร คลุก คลุก นะคะ แล้วก็ปอปลาล่ะลูก ได้คำว่าอะไรบ้างคะ ปลา ปลา แปล แปล เอาละค่ะ เมื่อหนูเขียนเรียบร้อยแล้ว ระบายสีสวยงามแล้วนะคะ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดในชุดสุดท้ายของอักษรควบกล้ำตัววอแหวนกันเลยค่ะ และนี่ก็คือแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของอักษรควบกล้ำตัววอของหนูนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นให้หนูมาเขียนพยัญชนะต้นตัวแรกก่อนนะคะ ภาพนี้แทนตัวอะไรเอ่ย กอไก่ใช่ไหมคะ หนูเขียนตัวน้อยๆข้างๆภาพได้เลยนะลูกนะ ต่อไปภาพนี้แทนตัวอะไรคะ ขอไข่ใช่ไหมลูก อ่า แบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่หนูจะนำคำไปเติมนะคะ ให้หนูมาอ่านกับครูก่อนนะลูกนะ คำแรกอ่านว่าให้หนูอ่านตามครูเลยนะคะ ขวา ขวา ขวาสะกดแบบนี้ค่ะ ขอ วอ อา ขวา ขอ วอ อา ขวา ขวา ข้างขวานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองอ่านว่า กว่า กว่า ให้หนูสะกดตามครูค่ะ ก ว อา กวา กวาไม่เอก กว่า ก ว อา กวา กวาไม่เอก กว่า กว่านะคะ กว่าก็คือมากกว่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปคำถัดมาก็คือคำว่า กวา กวา ให้หนูสะกดตามครูค่ะ ก ว อา กวา ก ว อา กวา กวา นะคะ กวาก็คือแตงกวาแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายคำนี้อ่านว่า คว้า คว้า สะกดแบบนี้ค่ะ ขอ วอ อา ขวา ขวาไม่โท คว้า ขอ วอ อา ขวา ขวาไม่โท คว้า คว้า นั่นเองนะคะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูนำคำแต่ละคำไปเลือกเติมให้ถูกต้องโดยดูพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งตัวแรกนั่นเองนะคะ ตัวที่นำวอแหวนนะลูกนะว่าเขาคือตัวอะไร คำที่หนึ่งคำว่าขวา พยัญชนะต้นที่นำวอแหวนก็คือตัวอะไรคะ ขอไข่หนูก็นำมาเติมตรงนี้ ขอไข่ใช่ไหมคะคำว่าขวาเนาะ คำว่าขวาหนูก็เติมเลยนะคะ เขียนสวยๆเลยนะคะลูก อ่า คำนี้หนูเสร็จแล้วหนูก็ติ๊กถูกไว้เลย ต่อไปคำถัดมาคำว่ากว่าใช่ไหมคะ คำว่ากว่าพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือกอไก่ใช่ไหมลูก หนูก็มาเติมตรงนี้เลยค่ะ คำว่ากว่านะคะ หนูก็เขียนไปเลย เขียนสวยๆนะคะ คำว่ากว่านั่นเองเนาะ พอหนูเขียนเสร็จแล้วหนูก็ติ๊กถูกไว้เลยค่ะ ต่อไปคำนี้คำว่ากวา กวาพยัญชนะต้นตัวแรกที่นำก็คือกอไก่ใช่ไหมลูก หนูก็เติมไปเลย คำว่ากวานั่นเองเนาะ นี้เลย อ่ะ เหลือคำสุดท้าย คำสุดท้ายคำว่า คว้า คว้าดูซิพยัญชนะต้นตัวที่แรกก็คือ ขอไข่ หนูก็นำมาเติมตรงนี้นะคะ ขอไข่คำว่าคว้า ขอวออา ขวา ขวาไม่โทคว้านะคะ เอาละค่ะ พอหนูเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าพยัญชนะต้นที่เป็นกอไก่นำวอแหวนนั้นได้คำว่าอะไรบ้าง ได้คำว่า กว่า กว่า คำต่อมาก็คือ กวา กวา มาดูขอไข่บ้างค่ะ ขอไข่ได้คำว่าอะไรบ้างคะ ขวา ขวา คว้า คว้า นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เมื่อหนูเขียนกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไประบายสีให้สวยๆนะลูกนะ ระบายสีให้สวยกว่าของครูเลยนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดพยัญชนะควบกล้ำทั้งสามแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างลูกทำได้ไหมคะ ครูเชื่อว่าป หนึ่งของครูเนี่ยทำได้ทุกคนแล้วก็อ่านได้ใช่ไหมคะ ถ้าหนูอ่านไม่ได้หนูก็ลองกลับไปดูคลิปของครูซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้หนูเนี่ยอ่านคล่องนั่นเองนะคะ แล้วก็สะกดได้นะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยนะลูกนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย